สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโหนกระแส ที เอ็ม ที อีกครั้งนะครับ ซึ่งกระแสนี้เป็นกระแสที่เกิดกับพนักงานของเรานั่นก็คือ อุบัติเหตุทางจราจรของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกิดขึ้นถึง สาม เคสด้วยกัน แต่ว่าพนักงานของเราไม่ได้เป็นฝ่ายผิด ผมจะเล่าเหตุการณ์คร่าวๆให้ฟังนะครับ เคสที่หนึ่ง รถแท็กซี่เปลี่ยนเลนกระทันหันเพื่อที่จะไปกลับรถใต้สะพานทำให้ชนกับรถมอเตอร์ไซค์ของพนักงาน เคสที่สอง รถยนต์คู่กรณีเลี้ยวตัดหน้าเพื่อเข้าซอยทำให้ชนกับรถมอเตอร์ไซค์ของพนักงาน และเคสที่สาม รถยนต์คู่กรณีเลี้ยวตัดหน้าเพื่อเข้าซอยทำให้ชนกับรถมอเตอร์ไซค์ของพนักงาน จะสังเกตได้ว่าทั้งสามเคสนี้มีจุดเสี่ยงที่คล้ายๆกันก็คือ จุดเสี่ยงจากทางร่วมทางแยกและจุดกลับรถ เพราะฉะนั้นวันนี้ทางเราจะขอนำเสนอ การขับรถผ่านทางร่วมทางแยก และการกลับรถอย่างปลอดภัย การขับรถผ่านทางร่วมทางแยก หรือทางเอกทางโทอย่างถูกต้อง ในเหตุการณ์จำลองนี้ รถคันสีน้ำเงินขับอยู่บนทางโทหรือเส้นทางย่อย แต่รถคันสีชมพูขับอยู่บนทางเอกหรือเส้นทางหลัก ดังนั้นรถคันสีชมพูจึงมีสิทธิ์ใช้ทางขับผ่านไปได้ก่อน ส่วนเหตุการณ์นี้ผู้ขับขี่รถคันสีเขียวต้องการจะเลี้ยวขวา คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าต้องปฏิบัติอย่างไรจึงจะถูกต้อง ใช่ครับ รถคันสีเขียวต้องหยุดรถให้คันสีเหลืองขับผ่านไปก่อน แล้วจึงจะเลี้ยวรถผ่านไปได้ ส่วนรถคันสีน้ำเงินต้องหยุดให้รถคันสีเหลืองและรถคันสีเขียวขับผ่านไปก่อน เพราะรถคันสีน้ำเงินขับอยู่บนทางโท แต่รถคันสีเขียวและคันสีเหลืองขับอยู่บนทางเอก เพราะฉะนั้นการขับรถไม่ว่าจะอยู่บนทางเอกหรือทางโท จะต้องคาดการณ์อยู่เสมอว่ารถคันอื่นอาจจะขับออกมาอย่างกระทันหัน ให้พึงระวังโดยการลดความเร็วและหยุดมองให้แน่ใจก่อนเลี้ยวหรือเปลี่ยนเลน การกลับรถอย่างปลอดภัย จุดกลับรถเป็นอีกจุดหนึ่งที่มักเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ดังนั้นเมื่อต้องการขับรถผ่านจุดกลับรถควรชะลอความเร็วและเพิ่มความระมัดระวัง เพราะอาจมีรถที่จอดล้ำช่องทางกลับรถ และเมื่อสังเกตเห็นรถคันหน้าให้สัญญาณเตรียมกลับรถ ต้องแน่ใจว่ารถที่อยู่ในช่องทางซ้ายอยู่ในระยะไกล หรือให้ทางจึงเปลี่ยนช่องทางได้ เมื่อเห็นรถกลับเข้ามาในช่องทางจราจรในเส้นทางตรง ให้ชะลอความเร็ว เพื่อที่จะให้รถคันดังกล่าว มีพื้นที่เพียงพอในการกลับรถ ส่วนกรณีที่รอกลับรถ ผู้ขับขี่ต้องหยุดรถในจุดที่กำหนด ไม่จอดกีดขวางช่องทางจราจรของรถในเส้นทางตรง และสังเกตว่ารถในทางตรงนั้นต้องอยู่ในระยะไกล จึงค่อยกลับรถด้วยความเร็วที่เหมาะสม และที่สำคัญไม่กลับรถในบริเวณที่เป็นจุดบอด ในขณะที่รถคันอื่นจอดบังการมองเห็นของรถที่ขับในเส้นทางตรง และไม่ว่าเราจะขับผ่านทางร่วมทางแยกหรือทางกลับรถ เราควรใช้ความเร็วไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ขอขอบคุณเนื้อหาดีๆจากกปท.ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้มีน้ำใจในการขับขี่ คาดการณ์ขณะขับขี่ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง ขอบคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ สำหรับการติดตามรายการโหนกระแส ที เอ็ม ที แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ